วาดไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เนี่ย อันนี้รูปคนนะอันนี้ปาก อันนี้คออันนี้หัวนะ เนี่ย อันนี้รูปคนนะเอาเฉพาะจิตนะ อันนี้อันนี้อันนี้ใจนะ อ่ะอันนี้หมายหมายหมายเอาทางใจใต้ลิ้นปี่นะ อันนี้คน สมมุติให้มันเป็นคนนะ เนี่ย การที่จะให้ใครต้องเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกตัณหาอยู่ภายในใจ นะเดี๋ยว อันนี้นมเออนี่ทรวงอกภายในใจอันนี้ทรวงอกอันนี้ใจนะ ใจ อันนี้จิตนะจิตจิตคือธาตุรู้หกช่องทาง ทีนี้ไอ้ความอยากที่จะให้คนนู้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกตัณหาภายในใจความอยากที่อยู่ภายในใจอยากที่จะให้คนนู้นเป็นอย่างนั้นคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้ ทีนี้ไอ้ไอ้ตัณหาไอ้ตัณหาก็คือความทะยานไปตามความอยาก เห็นไหมทีนี้ไอ้ความอยากเกิดที่ไหนความอยากเกิดที่จิต นะความอยากเกิดกับจิตหนึ่งขณะ ในขณะที่จิตมีความอยากนะมีอะไรต่ออีก มีความปรารถนา เกิดร่วม ในขณะปรารถนาปุ๊บมีอะไรก่อมีความต้องการ ความอยากความปรารถนาความต้องการทีนี้ไอ้วิถีนี้เกิดกับจิตเรียกเรียกในกลุ่มว่าโลภะความจะความต้องให้ได้ดั่งใจหรือความอยากให้ได้มา เนี่ยทีนี้ไอ้สามตัวนี้ก็ทำงานที่จิต แต่ทีนี้ ก่อให้เกิดอารมณ์ปรากฏทางใจ อารมณ์ที่ปรากฏทางใจนี่คือความทะยานไปตามอารมณ์ที่เกิดกับจิตหรือทะยานไปตามความอยาก ทีนี้ความอยากเกิดกับจิตความทะยานไปตามความอยากเกิดกับใจ ในใจไอ้ความทะยานนี้เป็นเพียงแค่ความรู้สึก ความรู้สึกเร่งปฏิกิริยา เร่งปฏิกิริยาการต้องให้ได้ตามที่จิต และนี้ไอ้ที่ต้องการอยากให้ได้ดั่งใจนี้เกิดจากอะไร ราคะ เนี่ย ราคะความกำหนัดข้องติดในอารมณ์ อารมณ์นั้นเป็นแบบไหนก็อยากได้อารมณ์นั้น เห็นไหม อันนี้ไอ้นี่ราคะ ไอ้นี่ความอยากความปรารถนา ความต้องการ ไอ้นี่ความรู้สึกทะยานไปตามความอยากที่เกิดกับจิตแต่ว่าอยากไปตามไหนอยากไปตามราคะ เห็นไหมในขณะนั้นถ้าไม่สนใจทางใจปุ๊บเป็นไปความรู้สึก อันนี้เขาเรียกอวิชชาความไม่รู้ชัดตามจริง เห็นไหม เนี่ยนี่ภาวะแยกอย่างนี้ ถ้าใครกำหนดรู้นี่นะ ความอยาก ความปรารถนา ความต้องการ เนี่ยแล้วก็ กำหนดรู้สึกทางใจนิดนึงนะความทะยานอยากอารมณ์ที่มันรู้สึกอยากอยากอ่ะอยากอยากตามความอยากมันมันเป็นอาการทะยานตามอยาก เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคือปัญหาที่เกิดกับใจทำให้จิตเป็นทุกข์แต่สามตัวเนี้ย ยังเป็นแค่เป็นแค่มูลมูลเหตุ มูลเหตุแต่ตัวตัวที่ทำให้จิตเป็นทุกข์คือตัวนี้ เพราะถ้ามีความอยากแต่ถ้าความทะยานอยากไม่มีแค่อยากเฉยๆได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อันเนี้ยแต่ถ้ามีตัวนี้ปุ๊บเป็นตัวเร่งวิตกพอวิตกมากไปปุ๊บเกิดการตึกจิตแล้วบีบคั้นทนไม่ไหวเปลี่ยนแปลงไปอึดอัดเป็นเวทนา เนี่ยทีนี้เวทนาปรากฏความรู้สึกฟุ้งซ่านความสับสนความน้อยเนื้อต่ำใจนี่นิวรณ์เกิดตรงนี้หมดเลย นี่ นิวรณ์เกิดตรงนี้มีสี่ตัวแต่ดวงแรกเป็นในกามฉันทานี่ยกมาก่อนตัวแรก นี่เนี่ย เนี่ยไอ้สี่ตัวหลังอ่ะ พยาบาทอุทธัจจะกุกุจจะ ถีนมิทะ วิจิกิจฉา แล้วก็รวมถึงความไม่รู้ชัดอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่านิวรณ์หก นิวรณ์คือบาปมีหกตัว ถ้าในสุตตันตะมีห้า กามฉันทะพยาบาทอุทธัจจะกุกุจจะ ถีนมิทะความฟุ้งซ่านรำคาญจิต เอ้ยถีนมิทะความหดหู่ความท้อถอย อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่านหนึ่งความรำคาญจิตทางใจหนึ่ง เนี่ยก็เกิดกับความขัดเคืองปฏิฆะนั่นแหละ อีกอันหนึ่งก็ความสงสัย บวกไปอีกตัวหนึ่งคือความไม่รู้ชัดถึงไอ้ห้าตัวเนี้ยที่เกิดกับจิตแล้วก็การอาศัยด้วยก็กลายเป็นนิวรณ์หกอันนี้เขาว่านัยยะอภิธรรมมีหก นัยยะอภิธรรมนิวรณ์มีหกนัยยะสุตันตะมีห้า นะ โอเค โอเคไหม โอเคไหมคุณม่อนพูดให้ฟังนี่แหละ นะ จะได้รู้แต่ละขณะแต่ละขณะแล้วก็คนอื่นๆด้วยเนี่ยเห็นคุณม่อนชอบศึกษาวิถีจิต นี่เนี่ย อันนี้ออกมาจากประสบการณ์ แต่ถ้าไปถามนักอภิธรรมอาจจะไม่ได้ว่าท่านนะ ราคะ ราคะ กับตัณหาตัวเดียวกันเป็นไวยพจน์เรียกแทนกันได้ ตัณหาคือธรรมชาติที่ยินดีติดใจในอารมณ์ แต่ถ้าของผมไม่ใช่ ตัณหาคือความทะยานอยากราคะคือความข้องติดยินดีติดใจในอารมณ์ ใช่ไหม เนี่ยคนละอย่างกันเป็นไวยพจน์ไม่ได้เรียกแทนกันไม่ได้ภาวะแยกขาดจากกันราคะเกิดในฝ่ายสุขตัณหาเกิดในฝ่ายทุกข์ แต่เกิดร่วมกับสุขได้ เห็นไหมความทะยานความทะยานก็คือตัณหาทยะ ตัณหาความทะยานอยากไอ้อยากเนี่ยเกิดเป็นอารมณ์อยู่ภายในจิต อยากจิตอยากแล้วภายในใจปุ๊บมีความทะยาน ในขณะอยากมีความปรารถนามีความต้องการให้ได้ตามความทะยานที่เกิดกับใจและอยากให้ได้ตามไหนอยากให้ได้ราคะ อารมณ์ที่ตัวเองคล้องติดต้องการให้เป็นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนั้นอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าราคะอยู่จิตดวงนอก ปะปนกันไม่ได้ ถ้าแยกวิถีจิตเป็นถ้าเจตสิกแม่นปะปนกันไม่ได้ เนี่ย ไม่ได้แต่คราวนี้เวลาครูบาอาจารย์สอนธรรมะชอบไปเรียกกันรวบๆจนกลายเป็นความสับสน เนี่ยตัณหากับราคะเป็นไวยพจน์ เพราะว่าอะไรตัณหามีลักษณะยินดีติดใจในอารมณ์ไม่ใช่ เนี่ยราคะตัณหาเกิดเพราะอาศัยความยินดีติดใจในอารมณ์ เขาเรียกอำนาจที่เกิดจากความไม่รู้ชัด มีตัวความยินดีติดใจในอารมณ์เนี่ยเป็นตัวสาเหตุทำให้เกิดความอยาก เกิดความปรารถนาเวลาปรารถนาปรารถนาอะไรต้องการต้องการได้มาเพราะเพราะทำไมอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่น่ายินดีเขาเรียกปิยะรูปสาตรูป เห็นไหม เมื่อมีความปรารถนามีความต้องการมีความทะยานอยากได้กลับมาตัณหาเมื่อจะดับกำหนดรู้ตรงนี้จะเกิดตรงนี้ตรงที่มีความปรารถนา อันเนี้ยเห็นไหมมีความต้องการอยากได้คืนกลับมา ตัณหาเมื่อจะเกิดเกิดตรงนี้ทางในใจกำหนดรู้ทางใจให้ดีเมื่อจะดับหรือระงับเคลียร์ตรงนี้ให้ดีแค่นั้นจบนี่คือการปฏิบัติ ปฏิบัติที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างนี้ พระเจ้าสอนตัณหาเกิดตรงไหนปฏิบัติตรงนั้น มาในสติปัฏฐานสี่ เนี่ยการบวช เนี่ย <coughs> การบวชคือการทำแบบนี้ เนี่ยถ้าทำแบบนี้ไม่เป็นเออไปอยู่ตามวัดให้ครูบาอาจารย์สอน ถ้ามีวิธีการไม่ต้อง แต่ปัญหาหนึ่งคือถ้ามีวิธีการแล้วอย่างเช่นไม่มีเงินไม่มีทอง อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยมันจะมีสองอย่างบวชที่ใจเออใช่อยู่แต่ไอ้คนหลุดพ้นใครจะใส่บาตรให้ เพราะคนที่เขาบวชส่วนมากก็บ้านแตกสลายขาดหมดเนื้อหมดตัว เนี่ยมันถูกอย่างมันมันถูกอย่างมันผิดอย่างหนึ่ง เนี่ยเข้าใจไหมล่ะ เนี่ยไอ้บวชที่ใจมันเป็นคำปลอบใจ เนี่ยมันเป็นคำปลอบใจมากกว่ามันยังไม่ใช่ของจริง เนี่ยปฏิบัติที่ใจเนี่ยถูกต้อง เนี่ย เขาเรียกว่ายาย้อมใจ เนี่ยย้อมใจคนเฉยๆ กลัวน้อยใจเขาบวชบวชที่ใจปฏิบัติที่ใจ เนี่ยอภาคกายก็ต้องด้วย แล้วคนไม่มีเงินไม่มีทองใครจะใส่บาตรให้อ่ะคนบ้าแตกสลายขาด อย่างเงี้ยก็ต้องบวชกายภาคด้วย <coughs> บวชภาคกายอนุโมทนา